ย่อหน้านี้นะครับ หลังจากที่เราไปดูรูปที่ห้ามาแล้วนะครับ ดูซิว่าเขาอธิบายแบบไหนนะครับ ตรงกับที่เราตั้งข้อสังเกตล่วงหน้าไปก่อนหรือเปล่านะครับ บอกว่าเริ่มที่คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ ของรูปที่ห้า คอลัมน์ที่หนึ่งคืออะไรนะ การที่เราลองลด flow outdoor air ลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ เขาบอกว่า เอ่อ เขาอ่ะ เอ่อ ใส่ค่าบนกราฟเนี่ยนะครับ เรื่องการอัตราการส่งจ่ายอากาศสะอาดเทียบเท่าเนี่ย เขาใส่ค่าเข้าไปเนี่ยเหมือนกับในรูปที่สามนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเขามาเฉลี่ยเป็นรายเดือนนะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม curve มีการเพิ่มเส้นสำหรับกรณีที่เป็นการตั้งเครื่องฟอกในโซนนะครับ ซึ่งในรูปที่สามเขาอธิบายว่าเขาตัดอันนี้ออกใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรมากนอกจากยก ยก อี โอ เอ ขึ้นอีกบวกหนึ่ง air change per hour เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นรูปที่ห้านี่เขาเขาใส่เส้นนี้ไปแล้ว ซึ่งเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วเราก็ดูไปแล้วว่าอันนี้มันคือไอ้เส้นสีม่วงแล้วเขาก็เพิ่มอันนี้เข้ามานะครับ บอกว่าเนี่ยพอเอาค่าทั้งหมดนั้นมา overlay ก็คือเอามาเขียนซ้อนๆกันนะ overlay นะครับ อันนี้อันนี้มันก็เป็นช่องสามนะเป็น verb ช่องสามของคำว่า overlay เนาะ lay มันก็แปลว่าวางครับ overlay ก็วางข้างบนอ่ะว่า lay over ก็คือวางข้างบนนั่นแหละนะครับ ด้วยการที่เอาค่ามาพลอตซ้อนๆกันอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยง่ายนะครับ ที่จะดูว่ามาตรการไหนเนี่ยที่มันให้อากาศสะอาดเทียบเท่าสูงสุดนะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยสังเกตเลยว่าการตั้งเครื่องฟอกอากาศในโซนเนี่ยเป็นมาตรการเดียวนะครับ ที่สม่ำเสมอมากนะ consistent นะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ มันสามารถส่งจ่ายอากาศสะอาดคงที่ตลอดทั้งปี ซึ่งก็ตรงกับที่ในคลิปที่แล้วเราตั้งข้อสังเกตไว้ใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่องมือพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้นะครับ โดยที่มันเป็นอิสระจากระบบปรับอากาศ ถูกไหม แต่มาตรการอื่นก็มีย่อหน้าก่อนๆนี้มันเขาก็คุยไปแล้วแหละว่าทุกมาตรการนี้มันเกี่ยวพันกับระบบปรับอากาศทั้งหมด ยกเว้นเรื่องการติดตั้งเครื่องฟอกอากาศที่มัน independent ที่มันเป็นอิสระจากระบบปรับอากาศนะครับ เพราะว่ามาตรการอื่นนี่เวลาทำอะไรปุ๊บมันกระทบเรื่องอื่นหมดใช่ไหมเอา outdoor air เข้ามามากขึ้นก็ไปกระทบกับการลด recirculate air ลดผลจาก induct filter อะไรแบบนี้นะครับ เขาคุยกันไปแล้วในบทในย่อหน้าก่อนๆนะครับมาไปต่อนะมันมาตรการนี้สม่ำเสมอสุดละในการตั้งเครื่องกรองในโซนนะครับ เพราะว่ามันไม่ไปพัวพันกับระบบปรับอากาศ อืม ทั้งอ่า both นำมาปุ๊บนี่เดี๋ยวต้องมีสองอันนะครับ ทั้งเรื่องของการเพิ่มอัตราการระบายอากาศนะครับ จากภายนอกนะเพิ่ม outdoor air เนี่ยนะครับ กับและนะ both นี่ก็มีหนึ่งและสองเนี่ยนะครับ ทั้งเรื่องการเพิ่มการเอา outdoor air เข้ามามากขึ้นนะครับ และการเพิ่มกรองให้เป็น MERV สิบสามเนี่ยจาก MERV แปด MERV สิบสามเนี่ยก็สามารถเพิ่มอากาศสะอาดเทียบเท่าเพิ่มขึ้นได้ในแต่ละเดือนนะครับ แต่ว่าขนาดเนี่ยขนาดคือปริมาณอะจำนวนเขาเรียกอะไรนะปริมาณของ อี โอ เอ ที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็แปรไปตามตามแต่ละเดือนของในปีนะครับเนาะก็อย่างรูปเนี่ยเมื่อกี้เขาบอกว่าสีม่วงนี่ยังไงก็สม่ำเสมอนะครับ สูงทั้งปีนะครับ ทุกสภาพอากาศนะครับ แล้วก็บอกว่าอะไรนะการเพิ่ม MERV เนี่ยนะครับ สีแดงเนี่ยก็ชัดเจนว่ามันก็เพิ่มอากาศเนาะแล้วก็สีส้มที่ว่าเพิ่ม outdoor air เข้ามาเนี่ยเพิ่มมันก็เพิ่มอะไรนะ เพิ่ม อี โอ เอ ได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละเดือนใช่ไหมก็จะเห็นว่าสีส้มสีแดงเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงตามตามเดือนน่ะนะครับเนาะหน้าร้อนก็เอาได้เยอะหน่อย หน้าหนาวก็ได้น้อยหน่อย เพราะว่าเอาเข้ามาเยอะก็เปลืองฮีเตอร์อะไรแบบนี้นะครับไอเดียก็ประมาณนี้ ดูต่อแล้วก็อ่ะสุดท้ายนะครับ เราก็เห็นว่าไอ้การที่เราปรับตั้งอุณหภูมิลมจ่ายให้สูงขึ้น ซึ่งมันเป็นการบีบให้เราเพิ่ม supply air flow rate ให้สูงขึ้นด้วยเนี่ย อันเนี้ยเป็นอันที่เรียกว่า inconsistent นะครับ เป็นแหล่งกำเนิด อี โอ เอ ที่ไม่สม่ำเสมอมากที่สุดนะครับโดยทั่วไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยเพิ่ม อี โอ เอ ในช่วงที่เป็น heating condition นะครับ ก็คือหน้าหนาวใช่ไหม แต่ว่าจะเพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับ ในช่วงที่เป็น cooling condition หรือว่าเป็นหน้าร้อนนะที่เราต้องทำความเย็นนะครับอลองดูซิมันเป็นอย่างนั้นไหม อันนี้คือเรื่องอะไรนะ สีเขียวใช่ไหม เขาดูสีเขียวใช่ไหม เรื่องการเพิ่ม supply air temp เพื่อเพิ่ม ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่ม supply air flow rate เนี่ย สีเขียวเขาบอกมันไม่เสมอ ไม่สม่ำเสมอมากที่สุดนะครับ ช่วงหน้าร้อน หรือช่วงที่ต้องทำ cooling อ่ะดีนะครับ ให้ อี โอ เอ สูงขึ้น แต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยไม่ดีนะครับ เพราะว่าระบบมันคงบีบให้เราไม่เอาอากาศภายนอกเข้ามาเยอะเกิน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเปลืองฮีเตอร์นั้นช่วงหน้าหนาวเนี่ยมาตรการการเพิ่ม supply air flow rate ทั้งหมดเนี่ย มันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะครับ อืม โอเค อันนี้ก็เป็นอันที่เขาเขียนเนาะ สำหรับย่อหน้านี้นะครับ อ่ะ โดยสรุปความก็เขาเริ่มนำเรื่องการกรองใช่ไหม in zone เนี่ยตั้งเครื่องฟอกอากาศได้ดีสุด รองลงมาก็จะเป็นเรื่องการเพิ่ม outdoor air เข้ามากับการ ใช้ MERV ที่สูงขึ้นสำหรับ induct filter และสุดท้ายที่เขาบอกว่ามันไม่สม่ำเสมอก็คือ การที่เราไปเพิ่ม supply air temp set point นะครับ ซึ่งมันจะนำไปสู่การเพิ่ม supply air flow rate ทั้งระบบเนี่ย อันนี้เป็นอันที่ work น้อยสุด เพราะว่า บางฤดูดี บางฤดูไม่ดีนะครับ ฤดูร้อนดี ฤดูหนาวไม่ดีนะครับ อันนี้สาระของย่อหน้านี้นะครับ